สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมา เปลี่ยนปุ้งกี๋นะครับผม นี่ครับ จากไซส์เล็กไปสู่ไซส์ใหญ่ ออกละออกละ อุ้ยสลักออกละ ถอดง่ายครับตัวนี้ใช้เชือกมัดอยู่ครับ <laughs>
ใช้เหล็กครับ
เออ ครับ
ส่วนเนี้ยใช้ใจอย่างเดียวเลยครับ
อืม
แน่แน่แน่เปาะเต้นตื่น
อุ้ย ไอสัตว์กลัว
อีด่าผมอีกอะไรเนี่ย
แต่กูตำเลย
ไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเดี๋ยวลูกคาดเลย
กูตำเลยเลย
ตำมันนะ ก็ตำบางทีโกนอะไร คนรู้ไม่ทำอ่ะ
ชอบใช้ คนดีชอบแก้ไขคนจะไหลเข้าแก้ตัว
<laughs> ไม่ต้องพูด
ยี่ประกอบ
<laughs> ขี้ อะไรนะขี้ไม่กรอบ <laughs> ใครจะกรอบขี้ทำไมล่ะ <laughs> นี่ครับเปลี่ยนแล้วครับ อืม
ยัง โอ้ยแต่มือจะวะ
เฮ้ยเลย
อือ
มาตัว อุ้ยพึกกอดเลยไหม <laughs> อันนี้ครับเปลี่ยนง่ายๆต้องใส่ซีลไปก่อนครับ ซีลกีดเบื่อ
แสงปองยวง
เออดีแล้ว
จะบะ
มีผ้าไหมอ่ะ
นี่ไงผ้าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
น้อง
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
หมดแล้ว อืม
ต้องใส่โอลิงก่อน
กอบกินแบบเต้ ที่กอบโดดเลย
สกอบดอก
บ่เบิ้งบ่เงี้ย
สลักสลัก
โอ้
อืม ใช่ค่อยค่อยค่อย อีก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 
โอ้ย จับทีขยับกันต้อง
เราสเทนวีเอ็ม เราสตีวี เราสตีบังบีบี เต็ดแน่ จัดจัดจัด
เอาเลย ใส่ในยุ่งนี่
ใส่หมอก
ใส่เลยยุ่งคือใส่เนาะ
ก็บอก
นี่ใส่เลยยุ่งอยู่ละ ใส่นกอีดงเลย อี
อย่าไปลูกไม่โบฮะ
ก็หน่อยหนูอย่าหนู
เพื่อกลางกลางหน้านะพนักใส่นู่นปกติไอ้อะไรอร่อยหรือหัวหรอ
แต่ในไป กระต่ายมูไง
แม่ใน โรลิงไอ้ทิศลายใส่หัวบืนหนู
ไอ้ต้องตัวข้างในใส่ทำไม
โตทำไมทำไม
ก็ก็นไปยี ไอ้ทิศดุเด้
ติดดูบ่
อ๋อ เงินก็ลักเกี่ยว ก็ลักเจ้า เราจำมุจิยองนะ
มุจริงนะ
มุดอารมณ์มุจิยอง
เดี๋ยวมอไอ้แน่บุญยวง
โอ้ยพวกนี้เบบี้
เออเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ
สามัคคีกันหน่อยดิสับ
อุ้ยหยาบคายมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยครับขอโทษด้วย
ไม่ให้อภัยครับ